Pro. Pasas en. Enfermedades. Idioma español. Pro. Enfermedad. Gripe. Roqua. Resfriado común. อาการท้องร่วง diarrhea โรคหือ asthma อีสุกอีใส varicella <is> โรคคอติด diphtheria มาลาเรีย มาลาเรีย <Mal> โรคหัดซารัมพ <amp> oh um ิออนเยื <ening> ่อห um. ุ้มสมองอักเสบเมนินจิทิสคางทูม parotiditis ปอดบวมเนื้อม n นีย บาทยักษเตตานอสวันโรคทูเบอร์คูลอซิสโรคไอคโครนโทสเฟรินาโรคฟีดาบิรูเอลาโรคพิษสุนัขบ้า รายยากาลโรคเพสตน้องในแท้กอนอเรียไค้รากษาหน่อยไข้เบรติโฟอิเดียอหิวาตกโรคโเลรา แอนทรกคารบุนโกซิว <Ac ne. S 1> อ,อักเนหลอดลมอักเสบร r o n c h i t i ภาวสมองเสื่อม dementia เบาหวาน diabetes mellitus, robochoque, epilepsia, procau, gota, hit, sarna, piel dermatitis ภูมิแพ้อัลเลอร์จียะมะเร็งคันเซอร์อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา no olvides suscribirte a nuestro canal